แปดหนึ่งสอง สองเจ็ดห้า ไม่ตี
วันนี้เป็นการประชุมกกพครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทั้งหมด ห้า วาระครับ ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง วงเล็บสองครับ ในการประชุมครั้งนี้มีกรรมการที่มาเป็นกรรมการโดยตำแหน่งมาประชุมทั้งหมด สิบสาม ท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งเกินจำนวน สองในสาม ของกรรมการที่มีอยู่จึงครบองค์ประชุมแล้วครับ คดีพิเศษกำหนดให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นรองประธานโดยตำแหน่งนั้น สำนักเลขาคณะรัฐมนตรี สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องการมอบหมายให้รัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทน หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งเลขาคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ชี้แจงในหนังสือก็เป็นผู้สั่งและปฏิบัติราชการในกรมสอบสวนคดีพิเศษและสามารถเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษในฐานะผู้รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ ขออนุญาตเชิญสื่อมวลชนนะครับ